วันนี้เราจะมาปั้นก้นเหลาขาแบบที่นั่งแล้วก็นอนทำได้เลยค่ะ เป็นท่าที่จะไม่ค่อยลงเข่านะคะ เหมาะกับใครที่อยากปั้นก้นอยากเหลาขา แต่ว่าไม่ค่อยอยากที่จะทำสควอตค่ะ เพราะว่าในคลิปนี้เนี่ยเราจะไม่มีท่าสควอตเลยนะคะ 30 นาทียาวๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาออกกำลังกายไปด้วยกันนะคะ โอเคค่ะ มาเริ่มต้นกันก่อนเลยนะคะ ท่าแรกค่ะให้ทุกคนนะคะ เอาเท้าชนกันแบบนี้ เท้าชนกันแบบนี้แล้วก็ให้เรานะคะสลับขาไปแบบนี้ค่ะ เหมือนเราปรบขาไปที่พื้นนะคะ ซ้ายขวาสลับกัน เดี๋ยวเราจะ warm up นะคะ ในส่วนของสะโพก ต้นขาแล้วก็ข้อสะโพกนะคะ ก่อนที่เราจะออกกำลังกายวันนี้ค่ะ ปรบไปซ้ายขวา วันนี้เราจะทำท่าละ 40 วินาทีนะคะ พัก 10 วินาทีระหว่างท่า มีทั้ง warm up แล้วก็ cool down ให้เลยค่ะ โอเคค่ะ จากนั้นนะคะให้เราค่ะ เอาเท้านะคะ มาไว้ข้างหน้าแบบนี้ ฝั่งซ้ายนะคะ อาจจะเป็นฝั่งขวาของคุณ แล้วก็ฝั่งนี้ทำอย่างนี้ จากนั้นให้เราสลับซ้ายขวาแบบนี้นะคะ ค่อยๆนะคะ บิดตัวไปซ้ายขวา ท่านี้เป็นการวอร์มข้อสะโพกค่ะ ก็คลิปวันนี้นะคะ ใครที่อยากนอนทำไป ทำตามไปดูทีวีทำไปก็ได้ค่ะ ชิลๆเลยนะคะ เหมาะกับคนที่ไม่ค่อยมี กำลังใจออกกำลังกายในวันนั้นนะคะ ที่จะทำท่าสควอตต่างๆ อยากทำแบบท่าชิลลงก็คือคลิปนี้เหมาะมากๆเลย แถมจะบอกว่าท่าในวันนี้มันไม่ลงเข่าแล้วมันไม่ทำให้ต้นขาใหญ่ด้วยนะคะ ใครที่ต้นขาใหญ่เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ก็คือทำตามคลิปนี้ได้ เราจะเน้นแบบก้นให้เต็มๆเลย เปิดขาออกไปค่ะ อันนี้พับขาเข้ามาได้ แต่ถ้ามันติดก็คือเปิดไว้ก็ได้เหมือนกัน ให้เราแตะไปที่พื้นนะคะ แล้วก็ยกขึ้นมา อีก 10 วินาทีค่ะ ขยับเท้าเข้ามานะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ค่อยรู้สึกแล้ว ต้องรู้สึกในส่วนของข้อเข่า ข้อสะโพกเราตรงนี้นะคะ จากนั้นเราจะสลับข้าง เหมือนเดิมเลย บิดแล้วก็กลับมาตรงกลาง ไปค่ะ คลิปนี้นะคะใครที่อยากให้แบบก้นขึ้นไวอะไรเงี้ยนอกจากที่ทำพร้อมกับดัมเบลแล้วถ้าหากว่ามียางยืดปั้นก้นนะคะสามารถที่จะใช้กับคลิปนี้ได้เลย เพราะมันจะทำให้ยากขึ้น โอเคทีนี้นะคะให้เราคุกเข่าค่ะ คุกเข่าขึ้นมานะ เสร็จแล้วนะคะให้เราเอามือประสานกันไว้ที่ศีรษะ ยกขึ้นมาจากนั้นนั่งลงไปแตะที่ส้นแล้วก็ขึ้นมาอีกทีแบบนี้นะคะ ท่านี้คล้ายกับการทำสควอตเลยแต่ว่ามันไม่ลงเข่าเพราะว่า เราอยู่บนพื้นนะคะ โอเคเรียบร้อยค่ะเดี๋ยวเรามาออกกำลังกายของวันนี้กันเลยนะคะท่าแรกให้เราค่ะอยู่บนพื้นแบบนี้จากนั้นถือดัมเบลขึ้นมาหนึ่งข้างนะคะ แล้วก็ให้เราเตะขาออกไปค่ะพร้อมกับดัมเบลดึงขึ้นมาแบบนี้หลังจากที่เราเอาขาวางลงบนพื้นนะคะ ท่านี้ก็คือยกก้นดีมาก ดาวถึงบอกว่าใครที่มียางยืดถ้าเกิดใส่เข้าไปด้วยมันจะยิ่งยากขึ้น เท่าตัวเลย ท่าพวกนี้นะคะถึงแม้ว่าเราเล่นขาก็จริง แต่ว่าเราจะทำให้ไขมันเนี่ยลดทั่วร่าง ใครที่มีหน้าท้อง ถ้าเกิดว่าเราเวทนะคะมันจะค่อยๆหายไป แต่ว่าก็ต้องอยู่ที่การกินด้วย สลับข้าง ก็ขึ้นนะคะ ขึ้นก่อนแล้วค่อยดึง เยี่ยมค่ะ โฟกัสนะคะ ในส่วนของขาเรา ใช้ก้นนะคะในการยกขาขึ้นไปข้างหลังไม่ใช่การเหวี่ยงนะคะค่อยๆยก หายใจออกจังหวะที่เรายกไปข้างหลังค่ะ ฮึบโอเค จากนั้นนะคะให้เราเอา ดัมเบลมาเลยสองข้างแบบนี้ ทำเหมือนท่า plank บนดัมเบล จากนั้นค่ะเหมือนเมื่อกี้เลยแต่รอบนี้ขอพับขานะคะแล้วก็ขึ้นถี่ๆแบบนี้ค่ะ ขึ้นถี่ๆให้เรารู้สึกเมื่อย เพราะว่าถ้าเกิดเราเมื่อยไวท่าต่อไปเนี่ยมันก็จะยากขึ้นนะคะ เห็นไหมเราจะเอาขึ้นนิดเดียวไม่ขึ้นเยอะมาก อดทนอดทน5 4 3 2 1โอเค ยืดนะคะเป็นไงคะอันนี้ท่าที่3ปะเนี่ย เริ่มเมื่อยแล้ว โอเคต่อไปนะคะ สลับข้างเหมือนเดิมเลย ขึ้น วันนี้ เราแบบออกกำลังกายยาวมาก30นาที เรามีเวลานะคะที่เราจะเน้นแต่ละส่วนเนาะให้มันแบบว่าโดนโดนให้แบบเมื่อยๆเลย เพราะบางทีเราออกกำลังกายแค่แบบ10นาทีอะไรเงี้ยเราอาจจะไม่ได้มีเวลาแบบเน้นให้แต่ถ้าใครที่มาคลิปนี้ก็คือคุณจะโดนก้นเน้นๆเลยค่ะ ขึ้นนิดเดียว ตัวนิ่งๆอดทนนะ5 4 3 2 1โอเค ยืดนะคะทีนี้เราจะยากขึ้นกว่าเดิมค่ะเราจะทำท่าเหมือนเมื่อกี้เลยนะแต่ว่าเราจะเหยียดขาถ้าเราไม่อยากถือดัมเบลก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าถ้าเกิดใครที่แบบว่าปวด ในส่วนของข้อมือนะคะอ่ะรอบนี้เหมือนเดิมแต่ให้เราเหยียดขาออกไปมันจะยากขึ้น ขึ้นนิดเดียวเหมือนเดิม โอ้โห เมื่อยมาก เมื่อยจริง Oh my god เราต้องให้เมื่อยๆเพราะมันจะได้ปวดมันจะได้โดนค่ะ อย่ากั้นหายใจนะคะ โอเค เยี่ยม สลับไป อีกข้าง โอเคนะเหยียดขาออกไปค่ะ แล้วก็ไปต่อ นี่แหละดูซิเรายังไม่ได้ใช้เวทนะเนี่ย body weight เราก็คือสุดยอดละวันนี้ก็จะสลับสลับกันไปนะคะทั้ง body weight แล้วก็เวทไปด้วย เพราะอย่างท่านี้เราใช้เวทไม่ค่อยได้ ถ้าเกิดจะใช้ก็ต้องใช้แค่ยางยืด อดทนนะอีกแค่10 วิเอง เดี๋ยวท่านี้เสร็จให้พักนิดนึง 5 4 3 2 1 เยี่ยมค่ะทีนี้เราเอาดัมเบล ขึ้นมาแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ ให้เรายกตัวขึ้นมาเหมือนตอนที่เราทำ warm up เลยแต่รอบนี้ให้เรายกดัมเบลขึ้นพร้อมกันด้วยแล้วก็ลงมา ถ้าเกิดอยากให้มุมกว้างขึ้นนะคะให้เราเปิดขาออกค่ะแล้วก็นั่งลงไปลึกๆก็จะโดนก้นมากกว่าเดิมอีก ลงไปหายใจเข้า ขึ้นมาหายใจออก ฮึบ ทำไวขึ้นได้นะคะ โอเคจากนั้นค่ะเหมือนเดิมเลยแต่รอบนี้นะคะขอให้เราพับแขนขึ้นมาแบบนี้นะคะ ลงไปเสร็จแล้วขึ้นมาพับแขนโอเค อ่ะไปค่ะพับแขน ลงพับแขน
Paradise is waiting and we bought the lease. Ooh, getting caught in the mist, there's so many that never get out of.
ฮึบ
They're feeding the fears and the doubts. Ooh, but we're golden, we run to the end of
ไปยิมคือดาวชอบทำท่านี้มากนะคะแต่ก็จะแบบเป็นท่า Russian เป็นท่า Good Morning นะคะ มันจะโดนแบบในส่วนที่คล้ายๆกันก้มลงอย่างนี้เลย อ่ะขออีกหนึ่งทีนะคะรอบนี้ทำเหมือนเดิมแต่ว่าให้เรายกแขนขึ้นแบบนี้นะคะสลับซ้ายขวา front raise ค่ะ ขึ้นมา front raise ลงไป ขึ้น รอบนี้ดาวขอเขย่งนะคะ เอาปลายเท้าลง ลงไปขึ้นมา
We're from a different time, yeah, we're of a different breed. 'Cause what we got is timeless,
สุดยอด
we supersede. And we're holding the key, yeah, we're tight as can be.
ฮึบ
We're rolling, just like we please. Ooh, getting caught in the mist, there's so many that never get out of.
โอเค เรียบร้อยจากนั้นค่ะให้เรากอดดัมเบลนะคะ เท้า ชิดกัน นะคะเข่าชิดกันกอดดัมเบลไว้ จากนั้นเราจะค่อยๆก้มลงไปค่ะ เสร็จแล้วขึ้นมาฮึบอย่างนี้นะคะก้มไป ปึ๊บปึ๊บสองทีแล้วก็ขึ้นมา ย่อสองทีนะคะ แล้วก็ให้เราดึงตัวขึ้นมา ท่านี้เสร็จเราจะไป บนเสื่อนะคะ เหมือนท่าแรกๆเลย แต่ว่าจะเป็น movement ใหม่ ใครไม่อยากยืน ท่าพวกนี้ตอบโจทย์มากค่ะ โอเคนะ จากนั้นค่ะ ให้เราไปบนเสื่อนะคะ ไปบนเสื่อ เสร็จแล้วปุ๊บ เราจะ เปิดขาอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ดึงขึ้นไปข้างหลังอย่างนี้นะคะ เปิดขา ดึง แล้วก็ tricep kick ไปด้านหลัง เดี๋ยวเราจะทำทีละข้างค่ะ เห็นไหมวันนี้ถึงแม้ว่าเราเล่นขาก้นก็จริง เราพยายามเพิ่มส่วนแบบพวกแขนพวกหลังให้ด้วย firm ทั้งตัวเลย ท่านี้เวลาดึงขึ้นมาให้ศอกติดกับตัวไว้ เหงื่อซึมๆแล้วนะคะจากนั้นค่ะให้เราเอาดัมเบลวางเลย รอบนี้นะคะให้เราทำ movement เดิมที่เป็นขาเราเมื่อกี้แต่ว่าเป็นแนวถี่ๆนะคะ ขึ้นถี่ๆแบบนี้ ขึ้นมานิดเดียว เปิดขา ขึ้นนะคะ ท่านี้ก็เป็นการย้ำ ให้โดนส่วน ก้นขึ้นไปอีก ข้างเดิมนะคะที่เราเพิ่งออกไป ขอโทษ อีก20 วิ สู้ๆ รอบนี้มันจะเริ่มทรมานขึ้นแล้วนะคะ10 วิค่ะ 5 4 3 2 1 โอเค ยืดก้นนะคะ ยืดหลังยืดก้น ถ้าพร้อมแล้วดึงตัวกลับมาตรงกลางค่ะ เหมือนเดิมให้จับดัมเบลอีกหนึ่งข้าง จากนั้นเปิดขาปุ๊บ ดึงดัมเบลขึ้นมาพร้อมกับ tricep kick แบบนี้นะคะ ขึ้น ก็ดึงขา สลับกัน เสร็จท่านี้เราก็จะไปต่อค่ะ ที่ท่าเมื่อกี้เลย แต่เป็นฝั่งขวาแทน ช่วงนี้ดาวกำลังพยายามปั้นก้นอยู่ก็จะกินโปรตีนให้ถึงนะคะ โปรตีนสำคัญมาก ถ้าใครที่หิวบ่อย ทำไมเราถึงแบบกินแล้วมันไม่อิ่ม กินเยอะนะคะ โดยเฉพาะพวกคาร์โบไฮเดรตคุณจะต้องกินโปรตีนให้ถึงนะคะ ถ้าใครที่แบบอยากรู้ว่าแต่ละวันเราต้องกินสารอาหารเท่าไหร่ กี่แคลนะคะ แบบที่เราไม่จำเป็นต้องนับก็ได้แต่เราควรรู้นะคะว่าเราควรกินเท่าไหร่ต่อวันแล้วถ้าเรากินแบบไม่เกินอะไรเงี้ยแคลติดลบเราก็จะลดหุ่นได้ไวค่ะ ถ้าใครที่อยากให้ดาวแบบช่วยคำนวณให้นะคะ เพราะแต่ละคนกินไม่เท่ากันเนาะ ก็สามารถทักมาที่ LINE @Fit Kab Dao ได้เลยดาวจะจัดตารางให้ด้วยฟรีนะคะเดี๋ยวจะจัดให้ว่าแต่ละวันคุณควรกินอะไรบ้าง กิน กี่แคล พอเรากินตามนั้นแล้วออกกำลังกายแบบเนี้ยมันก็จะเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนมากขึ้น นอกจากนั้นนะคะเรายังมีแบบเป็นการ train ออนไลน์ด้วยนะคะ one on one ดูแลการกินให้เลยทุกๆมื้อ แบบเนี้ยก็คือออกกำลังกายตาม แล้วก็ ดูแลการกินให้ มันก็ยิ่งเห็นผลเลยค่ะ ก็ใครที่สนใจเนาะสามารถทักมาที่ LINE @Fit Kab Dao ได้เลย ก็อย่าลืมมารับตารางด้วยนะคะ อ่ะโอเคนะ จากนั้นดึงขึ้นมาเหมือนเดิมค่ะ รอบนี้ สองท่านี้ท่าสุดท้ายแล้วที่เราจะก้มแบบนี้เพราะว่าหลังจากนี้เราจะไปท่านอนแล้วนะคะ ไปค่ะ สลับไปซ้ายขวาแบบนี้ สลับไป แตะซ้ายขวา สองท่านี้เสร็จนะคะ เราจะนอนบนเสื่อค่ะ ท่านี้นะคะ เราจะต้องทำตัวให้นิ่งๆ ยกขาขึ้นส่วนที่ปวดตอนนี้ต้องเป็นก้นนะคะ ทั้งสองฝั่งเลย ทั้งฝั่งที่ขายึดกับพื้น แล้วก็ฝั่งที่เราย้ายไปซ้ายขวาด้วย อ่ะท่าสุดท้ายในท่านี้นะคะ ถ้าพร้อมแล้วเหยียดขาออกไป จากนั้นแตะเลยค่ะ ซ้ายขวาสลับกัน
There is nothing I can do to make it go away. I'm in love with you.
แตะไปนะนำตัวนิ่งๆ ไม่ต้องเหวี่ยงเยอะเกินนะคะ ใช้แรงจากก้นและขา
My hands are trembling. Oh, will you?
อีกอย่างคือเวลาที่เราออกกำลังกายแบบยืนส่วนใหญ่เราไปทำท่า lunge ท่า curtsy ท่า squat นะคะ มันจะไปโดนขาหน้า มันจะไม่ค่อยโดนขาหลังเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นท่านอนวันนี้เดี๋ยวดาวเน้นให้มันโดนขาหลังด้วย การที่เราบริหารขาหลังมันจะทำให้ช่วยยกก้นขึ้นมา เพราะว่าขาหลังตรงนี้มันจะเป็น hamstring ตรงนี้เนาะ มันจะทำให้ก้นเราเด้งขึ้นนะคะอ่ะ นอนลงไปค่ะทีนี้ นอนลงไปเสร็จแล้วนะคะเรายกตัวขึ้นมาค้างไว้ที่ตำแหน่งนี้นะคะ พร้อมกับดัมเบลของเราค่ะ เหยียดแขนออกไป ค้างไว้นะคะ ล็อกหลังนะคะ เกร็งหน้าท้อง หายใจเข้าออกตามปกติค่ะ ยกก้นไว้ยกไว้สูงๆยกไว้นะคะอย่าเอาแค่นี้มันจะไม่รู้สึกให้เรายกขึ้นมา ให้เรายกขึ้นมา45องศากับพื้น ได้ไหม ได้เนาะโอเคต่อไปเราขอขยับลงนิดนึง จากนั้นนะคะเหมือนเดิมเลย ลงเป็นท่าเปิดอย่างนี้ chest fly จากนั้นนะคะขึ้นมาชนกัน ลงมาเปิดแขนขึ้นมาชนกันท่านี้นอกจากได้ก้นได้ขาแล้วได้กระชับหน้าอกด้วยค่ะ ฮึบอย่างนี้นะคะ ขึ้นมา เยี่ยมเลยค่ะ โอเคต่อไปนะคะให้เราเอา นี่ เอาฝั่งซ้ายของดัมเบลกับฝั่งขวามาชนกันนะคะเราจะทำท่า chest press รอบนี้นะคะแต่รอบนี้ให้เรายกตัวขึ้นแล้วก็ให้เราเขย่งให้เขย่งขึ้นไหมแบบนี้แล้วก็ทำ chest press ขึ้นไป ท่านี้จะยากขึ้นมากกว่าท่าแรกที่เราทำแค่ค้างแล้วเราไม่ได้เขย่ง รอบนี้ขอเขย่งนะคะมุมก็จะสูงขึ้น ถ้าใครที่ปวดหลังนะคะม้วนก้นกบเกร็งหน้าท้อง ถ้าใครไม่ไหวจริงๆทำค้างไว้แค่นี้ถ้าใครไหวก็คือลงมาแล้วก็ขึ้น โอเคนะ ได้ไหมได้เนาะโอเคต่อไปเหมือนเดิมค่ะ เหมือนเดิมค่ะให้เรายกขึ้นมาอย่างนี้นะคะรอบนี้โอเค เราจะทำพร้อมๆกันรอบนี้ขึ้นมาแล้วก็ชนกันอย่างนี้นะคะลงไป ขึ้นชนเขย่งเท้าอยู่นะคะอย่าลืม เขย่งเท้าอยู่ให้มุมการยกตัวของเรามันสูงขึ้นหายใจออกจังหวะที่เรายกตัวขึ้น ดัมเบลชนกันจับดัมเบลไว้แน่นๆอย่าให้หล่นใส่หน้านะคะ <laughs> อันตรายอันตรายค่อยๆ ดีหน่อยที่เรานอนทำเนาะจะได้แบบไม่หน้ามืดบางทีลุกลุกนั่งนั่งนอนนอน อาจจะรู้สึกว่ามันหน้ามืดได้อะไรเงี้ยกลัวล้มอ่ะขึ้นมาค่อยๆชนกันอย่างนี้ ฮึบ เป็นไงคะเมื่อยเนาะเมื่อยก้นนะคะต่อไปค่ะให้เราแค่ข้างเดียว ข้างเดียวนะคะทำท่าไตรเซป ขอฝึกหน่อยทำอย่างนี้นะทำได้ไหมถ้าทำได้แล้วให้เรายกขาขึ้นมาหนึ่งข้างแล้วก็ขึ้นไปแบบนี้ค่ะ เห็นไหมมันจะยากขึ้นแล้วเพราะว่าตอนนี้ ขาเราหนึ่งข้างมันขึ้นแสดงว่าขาฝั่งที่อยู่บนพื้นเนี่ยจะต้องออกแรงมากกว่าเดิม2เท่าในการยกตัวขึ้นมา หายใจออกจังหวะที่เรายกตัวขึ้นนะคะ ท่านี้ได้หลังแขนด้วยล็อกแขนไว้เห็นไหมเราจะให้แขนเนี่ยตั้งฉากกับพื้นตลอดเลยหายใจออกจังหวะที่เราเหยียดแขนออกยกตัวขึ้น สุดยอดไหมท่านี้ เด็ดมากต่อไปข้างเดิมข้างเดิมนะคะต่อไปขอเป็นข้างเดิม ข้างเดิมนะ รอบนี้ขอแบบ ยกขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เอาขาลงแล้วก็ยกขึ้น อย่างนี้นะคะ ย้ำๆเลย โอ้โหตอนนี้คือเราจะรู้สึกเบิร์นสุดๆ สุดๆเลย ยกต่ออย่ายอมแพ้
2 a.m. in the morning, I'm in my story smoking, catching my
โอเคนะต่อไปค่ะ สลับอีกข้าง
You light the fire in me, got no regrets, can't forget.
ท่านี้นะคะ เหมือนตอนแรกที่เราทำกับฝั่งนั้นเลย
Me good mistakes. Oh,
ความระบม ให้มันเท่าๆกับอีกข้าง
losing sleep, I am in too deep, like an overdose. You're the antidote.
ยกตัวขึ้นสูงๆนะ ก้นตอนนี้รู้สึกเมื่อยไหมคะขาหลังเราเป็นไงบ้าง โอ้ตอนนี้ดาแบบเมื่อยมาก โอเคพักค่ะ แล้วก็ท่าต่อไปนะคะเหยียดขาออกไป ขึ้นสุดลงสุดนะคะท่านี้ ขึ้นไปขึ้นลง ขึ้นลง ท่านี้ได้กระชับต้นขาด้วยค่ะเพราะว่าเรามีการยกขาขึ้นด้วย ได้ก้นได้ต้นขา ปั้นก้นเหลาขาในท่าเดียว
Oh, you got me looped about it. You and me got me losing sleep. I am in too
การออกกำลังกายท่าที่ถูกต้องเนี่ยคือเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยถ้าใครที่ ออกกำลังกายตามแบบแค่คลิปสั้นๆอะไรเงี้ยบางทีเราอาจจะไม่รู้ว่าต้องโฟกัสอะไรยังไงแล้วเราก็ไม่ได้ออกจริงด้วย เนาะฉะนั้นนะคะการออกตาม YouTube เป็นสิ่งที่ดีมากๆอ่ะถือว่าก็เสร็จแล้วนะคะของวันนี้เราจะพาทุกคนมายืดนะคะท่าแรกค่ะ เอาขาของเราขึ้นแบบนี้นะคะ หนึ่งข้างพับ แล้วก็กดตัวลง วันนี้เราจะเมื่อยขานิดนึงเนาะ ก้นตอนนี้คือระบมสุดๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะรู้สึกนะคะ มันจะเมื่อยกว่าเดิม แต่จะเมื่อยแค่วันสองวันก็หาย เพราะว่ามันไม่ได้หนักมาก แต่ถ้าใครที่เพิ่งมาออกกำลังกายใหม่ๆ ก็อาจจะเมื่อยนานนิดนึง
Got me losing sleep, I am in too deep, like an overdose. You're the
โอเค ทีนี้สลับข้างค่ะ
sleep, I am in too deep. No matter where I hide, you got me sleep deprived.
ก็ยืดค้างไว้ ท่านี้รู้สึกดีมาก ก็คือยืดขาด้านในตรงนี้สุดๆเลย แล้วก็ยืดตรงนี้ด้วย ค้างไว้นะคะ หายใจเข้าออกลึกๆเลย วันนี้เราก็ได้ ทำตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ใช่ไหมคะ ในการออกกำลังกายทำได้ เสร็จสิ้นบรรลุตามเป้าหมายของเรา มีคนคอมเมนต์นะคะที่ดาวไปอ่านว่าแบบการออกกำลังกายเนี่ยมันคือสิ่งที่เราสามารถสร้างความสุขให้ตัวเราเองได้แบบที่ไม่ต้องไปพึ่งสิ่งภายนอกนะคะ หรือคนอื่นหรืออย่างอื่นนะคะ เราสามารถออกกำลังกายแล้วมีความสุข กับทุกๆวันได้ นี่แหละค่ะเป็นความสุขที่แท้จริงนะคะ แล้วเราได้สุขภาพที่ดีด้วย แล้วได้รูปร่างที่สวยอีกด้วย ใช่ไหม ออกไปเรื่อยๆหุ่นเปลี่ยน ได้ใส่เสื้อผ้าที่เราอยากใส่ มีความมั่นใจในตัวมากขึ้น เจอใครก็มีแต่คนชม นี่แหละคือผลของการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ แต่ถ้าใครที่มาในเวที่แบบอยากเห็นผลลัพธ์ทันทีเลยเนี่ยดาวบอกเลยนะคะ ว่าอาจจะทำให้คุณท้อได้ เพราะว่าคุณไม่ได้ enjoy กับการออกกำลังกายจริงๆ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณฝึกตัวเองให้ออกกำลังกายแล้ว enjoy คุณจะทำได้อย่างยาวนานแล้วก็ต่อเนื่อง และความผลลัพธ์มันจะมาพร้อมกับความต่อเนื่องนะคะ สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว ยืดไว้นะ กดตัวลง
Got me looking so crazy. Sugar so sweet, my baby. 들어와 들어와 to my team. Yummy. 나는 지금 목이 너무 말라 한 잔 들이길래 네가 만든 taste like lemonade. 모든 순간들이 sparkling.
ถือว่าคลิปนี้ครบครันมากๆเลย ใครที่ชอบก็มาดูซ้ำๆได้ มาออกตามซ้ำๆได้ เพราะว่าการออกแต่ละรอบมันจะรู้สึกไม่เหมือนกัน เราก็เพิ่มความหนักของดัมเบลขึ้นมาได้ด้วยนะคะ โอเค เสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับวันนี้ปรบมือให้ตัวเองหน่อยนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ใครที่อยากได้ตารางอาหาร BMR ก็อย่าลืมแอดมาที่ LINE @fitkabdao แล้วก็บอกว่ามาจาก YouTube ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย